ทำไมไม่อาบน้ำกันวะ
วันนี้วันที่สามของการที่อยู่เวียดนาม แต่ละคนดูสภาพ
ฝนตกมันเลยออกไปไหนไม่ได้ไงจริงๆเราก็ไม่ได้อยากนอนนานหรอก
อ๋อ
เราก็เสียดายตังค์นะที่เรามาเที่ยวกันนะ
เออเราเราก็เสียดายตังค์
อืม
ตอนแรกว่าจะไปวิ่งสักรอบหนึ่ง
วิ่งที่อะไร
เราจะไปกินเราจะไปกินของ
ว่าจะไปกินภัตตาคาร
อืมภัตตาคารข้างริมบึง
ฝนตก นึกไม่ทันไง
ว่าขนมปัง แดกกันชิ้นเดียวไปอาหารกันที
โหถ้าเกียรติไปเฮียทีละยี่สิบบาทไอ้สัส
ออกคนละห้าบาทเลย
เจอที่ดึงอะไรวะเตียงดูดวิญญาณ ไปเลย
มันดูดจริง หัวถึงหมอนแต่ละคนทุกคนก็
ไม่ถึงสิบวิหลับปุ๋ย
ตอนนี้บ่ายสองฮะแต่เป็นอาหารเช้าเราเดินมาจาก
เป็ดตังอยู่ที่มึงเนี่ยเป็ด
hotel เดินออกมาเลี้ยวขวา
เออฝากก่อน
เพื่อที่จะไป center ของเมือง แล้วคราวนี้ก็มาเจอร้านขนมปังร้านนี้ ราคาประมาณเจ็ดพันดอง แล้วก็ หมื่นดอง เราดูกันว่าเป็นยังไง โอ้นี่คืออะไรน้อยหรือเยอะ อ๋อมีเวฟด้วย
มันต่างที่ขนาดแป้งนะ
กินง่ายกว่า
แล้วอร่อยนี่ไงเยอะกว่า ว่าร้านที่อร่อย สุดยอดมา
โดน เราเจอพวก เกมเมอร์นะครับ ก็วนมาตั้งหลายจังหวัดแล้วของเวียดนามแต่เพิ่งมาเจอร้านเกมร้านแรกในเวียดนามเลย
ถือว่าร้านเกมร้านนี้เป็นแหล่งผลิตเกมเมอร์ชั้นนำของประเทศ
น่าจะเป็นพวกเกรียนน่ะพวกนุกหัวเขียวเนี้ย ไอ้พวกเด็กข้างไข่ งั้นงั้น เดี๋ยวให้น้องหนึ่งสองเล่นเลย
เราดู เราดูสองเจอได้ฮะ
ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นเด็กเทพทูทูมันนี่
อ๋อเราสองอ่ะ
นะ
เราหรือสอง
น้องสองเก่งด้วยฝีมือพี่มันเก่ง
ใครพี่มัน
กูเนี่ยแหละ
อันนี้มันเอียงอยู่วะ อ่าเฮียเจอแก๊สหมด
พวกโกยน้ำครับ มีน้ำกินครับ มันกำลังโกยน้ำอยู่
The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child. The child Takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho, the dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho, the dairy-o, the cow takes the dog.
ช่างภาพของเรา ไฟจะดับ แล้วก็ถ่ายภาพไม่รู้ทำไมไม่หลับตายข้างหนึ่งเห็นไหมอ่า
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมวะเป็ดเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสองคนที่มาร่วมทริปกับเราโดยไม่ได้รับหมาย เราจะมาสอบถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับทริปนี้เชิญคุณขวัญครับ
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพนชื่อเพน
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนค่ะ
เขารู้สึกยังไงกับทริปนี้บ้างครับ
ก็ดีก็ดีสนุกดีค่ะ
สนุกดี adventure มาก
แบบ เออ
สรุปยังไงครับ
แบบ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีชีวิตแบบนี้ที่เวียดนาม
ฝันร้ายใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะรอดมาถึงนี้
คือฝันร้ายใช่ไหมเวลาเจอพวกผมแล้วคือ ดีกว่านี้ถ้าไม่เจอพวกกู
ไม่ใช
ไม่
ก็ดีก็ดี
่ เออเหมือนดูตลกคาเฟ่
เออเหมือนดูตลกอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ไร้สาระตลอดเวลา
อารมณ์ดี
แล้วถ้าสมมติไม่เจอพวกผมชีวิตพวกคุณจะเป็นไงครับ
เหมือนกูด่าเลย
ดีกว่านี้
ไม่รู้อ่ะ
อืมคงโดนหลอกไปแล้วมั้ง
เออ
นี่เราคนดี
นี่เออ
ดูเป็นคนดี
เราเป็นคนดีโดยเฉพาะมึงใช่ไหมเป็ด
เป็นคนดี
มีรู้สึกไงกับเป็ด
เอ้ยรู้สึกไงกับลัคกี้ดอลัคกี้ดอ
ลักกี้ลักกี้ดอ
ลักลักกี้ดอล
ลลี่
ลลี่
ลี่
อันนี้ต้องถามเพนเลยอยู่ด้วยกันตั้งนานในเมื่อวานอ่ะซ้อนเขาไม่ใช่เหรอ
ลักกี้ดอลลี่
แบบ
ทำไมกูโดนแทนล่ะ
เป็นบุคคลที่น่าสงสารอ่ะ เออ เป็นแบบคนโดนเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ย
จะซวยโดยแบบไม่ทราบสาเหตุตลอดเวลา
ชีวิต เออ
ตกลงกูโดนแก้ไขไว้ไอ้เหี้ย
สัมภาษณ์เขาไม่ใช่เหรอ
เออเหี้ยทำไมกูโดนเองวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจนะตอนนี้เลย
เออเป็นคนแบบนี้ไง
เออรู้สึกยังไงกับมึงไงเขาอยู่กับมึงตลอดเวลา
เป็นคนน่าแกล้ง เออ เป็นคนน่า
อ๋อ
เออคนน่าแกล้งคนน่ารัก
แกล้ง
คนน่ารัก
อันนี้ไม่ได้พูด
เขามีคนน่ารักมาใจร้ายนี่คนน่ารักมาโดนแกล้งกูเข้าใจทั้งวันนี้แหละ
แรง
เอาล่ะมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆจะถึงอ้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รู้จัก
มันยังรู้จักเออ
รู้จักแล้ว
เอาเขารู้จักแล้วดิ
ฝากกันถึงอ้นไหมครับอ้น
อ้นอ้นเผื่ออ้นดูคลิปนี้
อ้นผู้ต่อยยาย
บอกว่าอ้อนเลิกต่อยยายได้แล้ว สงสารยาย
ทำท่าจะรับทำท่าทำอ้นด้วย
ทำท่าท่าอ้นหน่อยท่าอ้นหน่อย
เราเป็นแฟนคลับอะไรวะ
เป็นงาน
อยู่เป็น
เป็นงานนะเรา
พอแล้วพอแล้ว
อยู่เป็น
เป็นงานนะเรา